สวัสดีครับนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับได้มีโอกาสนะครับมาเยี่ยมชมและก็มาเที่ยวนะครับ พิพิธภัณฑ์อาวุธเขาค้อฐานยิงสนับสนุนอิทธินะครับ ก็จะพานะครับ เพื่อนๆนะครับและผู้ติดตามนะครับเข้ามาเยี่ยมชมนะครับว่าข้างในฐานทัพเนี่ยมีอะไรบ้าง และเมื่อย้อนยุคไปเมื่อสมัยแต่ก่อนน่ะที่นี่นะครับเคยมี เรื่องราวประวัติศาสตร์นะครับ ให้เรารำลึกถึงเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันด้านในนะครับ
กินอะไรอย่าง กินอะไรอย่างลูกหิวไหม กินน้ำไหมลูกกินน้ำไหม กินน้ำไหมลูกกินน้ำไหมหนูกินข้าวยัง เก่ง เก่งกินข้าวยังลูก กินข้าวยังลูก กินข้าวยัง เก่งกินข้าวยังลูกอันหนูนอนนี่เหรอลูก
นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ พระบรม นะครับ พระบรมรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ ซึ่ง พระองค์ท่านนะครับเป็นมิ่งขวัญให้กับ เหล่าทัพทหารนะครับ ทุกๆนายนะครับ นี่นะครับ ใครมาที่นี่นะครับก็จะแวะมา สักการะนะครับ ครับ ครับ นี้นะครับจะเป็นประวัติคร่าวๆนะครับ ของที่นี่นะครับ เมื่อในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับ การก่อการร้ายนะครับของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยนะครับ ได้ทวีความรุนแรงนะครับ จนเจ้าหน้าที่ต้องสูญเสียชีวิตและบาดเจ็บในการต่อสู้เป็นจำนวนมาก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ภูมิพลอดุลยเดชมหาราช หรือว่ารัชกาลที่เก้าของเรานะครับ ทรงมีความห่วงใยนะครับ ผู้ปฏิบัติงานเพื่อปกป้องแผ่นดิน และความสุขนะครับ ความปลอดภัยของคนไทยเป็นอย่างยิ่งนะครับ โดยที่กองบัญชาการพลเรือนตำรวจทหาร หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด นะครับ อ่า เป็นหน่วยทหารที่ดำเนินการต่อสู้เพื่อเอาชนะคอมมิวนิสต์ในพื้นที่รอยต่อ สาม จังหวัด คือพิษณุโลกเพชรบูรณ์เลยนะครับ ขณะนั้นจึงได้ทรงมีพระกรุณาธิคุณ สม อ่า พระ พระกรุณาธิคุณนะครับ เสด็จพระราชทานดำเนินมาทรงเยี่ยมนะครับ และพระราชทาน พระบรม รูปนะครับ สมเด็จพระนเรศวรนะครับ นี้ไว้ให้เคารพสักการะนะครับ อันนี้คร่าวๆนะครับ สามารถเปิดข้อมูลนะครับ หาใน Google ต่อได้นะครับ นี่ครับ บรรยากาศรอบๆนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะครับ ที่ใครที่ผ่านเข้ามาหรือเข้ามาเที่ยวที่ เขาค้อนะครับ ต้องขึ้นมา ถ่ายวิดีโอนะครับ ถ่ายรูป นะครับ นี่ครับ
บุญมาฝากนะลูกนะ
นี่ก็มากับสมาชิกเก่าๆนะครับ
สวัสดีค่ะ
ก็ทีมงานของแม่ดินนะครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนมาทำอะไรกันครับ
วันนี้มาเขาค้อค่ะ แล้วก็มาดูฐานอิทธิที่เมื่อก่อนผกคเขาขึ้นมา แล้วเอ่อกองกำลังขึ้นมาช่วยไม่ทัน
ครับ
ฐานทหารของเราโดนถล่มเสียชีวิตทั้งฐานเลยค่ะ กว่าบรรพบุรุษของเราทหารกล้าของเราจะเสียสละเสียเลือดเสียเนื้อมาให้ลูกหลานอยู่
อืม
มีความสุขในถึงปัจจุบันเนี่ยก็อยากจะให้ลูกหลานเนี่ยนึกถึงบูรพกษัตริย์แล้วก็ทหารกล้าแล้วก็บรรพบุรุษของเรากว่าจะมีผืนแผ่นดินให้เราอยู่อย่างสุขสบายเนี่ยเราต้องนึกถึงรากเหง้าของเราอย่าลืมรากเหง้าของเรา
ครับ ครับ ครับไอขออีกสักครั้งนะครับ
ค่ะ
อยากจะฝากอะไรเกี่ยวกับเยาวชนเด็กรุ่นใหม่นะครับ
ค่ะ
ไว้บ้างครับแม่ครับ
ค่ะเยาวชนเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเอ่อเป็นเด็กที่เข้าสู่โยยุคของเอ่อไฮเทคโนโลยีแล้วก็โลกาภิวัตน์แต่อย่าลืมรากเหง้าของเราวันนี้ถ้าไม่มีบูรพกษัตริย์ที่หาญกล้าสู้รบประกาศอิสรภาพกอบกู้เอกราชพร้อมกับเอ่อบรรพบุรุษแล้วก็ทหารกล้าของเราเราก็ไม่มีแผ่นดินที่จะยืนอยู่มีความสุขแล้วก็ได้กินอิ่มอยู่ดีมีเอ่อได้เรียนหนังสือได้กิจการทำงานได้ถึงปัจจุบันนี้ฉะนั้นต้องอย่าลืมบูรพกษัตริย์รากเหง้าและบรรพบุรุษทหารกล้าที่เสียสละของเราทุกคน
อืมโอเคครับขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ
นี่คือคำฝากนะครับของแม่รินนะครับ
ค่ะ
เป็นอ่าพยาบาลเกษียณนะครับ
นักรังสีการแพทย์
นะครับ เป็นนักรังสีรังสีการแพทย์นะครับเกษียณนะครับ
อืม
แล้วก็มีสามีที่เคารพนะครับ เป็นอ่าพันเอกเสมอนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับก็เคยทำวีรกรรมนะครับไว้เยอะนะครับ แล้วก็ปัจจุบันนี้
มารบเขาค้อนี่แหละ
ก็เกษียณแล้วนะครับ แต่ก่อนพันเอกเสมอก็อ่าตำแหน่งเคยมารบที่นี่เหมือนกัน
เคยมารบที่นี่ อยู่ที่แคมป์สน
นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเจอผู้การเสมอนะครับ ผมจะพาไปสัมภาษณ์นะครับคร่าวๆให้นะครับ ท่านผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้เดี๋ยวชมบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับ เนี่ยฮะอ่านะครับ ท่านต่อไปที่เรามาเจอนะครับ ก็จะเป็นพันเอกเสมอผิดเพี้ยนนะครับ เคยมารบและก็เคยมาประจำการที่นี่นะครับ เล่าพอสังเขปครับว่าตอนนั้นน่ะมีเหตุการณ์อะไรบ้างตอนที่มาประจำตำแหน่ง
อ๋อ ผมขึ้นหลายที่อ่ะ
ครับ
ขึ้นไปที่เลยเขาเรียกว่าออกพื้นที่ เอ โอ อะไรเนี่ย เดิน เป็นกองร้อย ตั้งแต่เขาย่า เขาค้อ
แคมป์สน
แคมป์สน ทุ่งแสลงหลวง บ้านแยง ห้วยเฮีย ลาดคือ คกโป ภูมิโล
ครับ
อะไรเนี่ยนะครับ ภูหินร่องกล้า
ครับ ตอนนั้นอ่า
เดินแปดศูนย์สี่ ตอนนั้นเป็นแค่สิบเอก
ที่ ครับ
นั่นแหละ
อืม
ก็โดนขอคอซุ่มวินัยการซุ่มเขาดีมาก ไม่ได้เขายิงปืนแม่นหรอกครับกระสุนนัดหนึ่งเขามีค่า เขายิงห่างเราประมาณ ห้าหก เมตรเท่านั้นเอง วินัยการพรางเขาเยี่ยม ซุ่มรถเรานี่ขอโทษนะครับ อาร์ พี จี เขาเจาะ ตรงไอ้ เหมือนกับ หญ้าดงหญ้าน่ะเป็นหัว อาร์ พี จี โผล่มาแล้วก็ยิงรถ เอ พี ซี รถยิมซีอะไรของพังหมด
อืมครับ
นั่นแหละครับ
ครับแล้วสุดท้ายอ่าอยากจะฝากอะไรกับเยาวชนรุ่นใหม่บ้างครับ
สุดท้ายก็อยากจะให้เยาวชนรุ่นใหม่ได้ระลึกถึงประวัติศาสตร์ชาติไทยว่าก่อนที่จะมีวันนี้ได้จะมีการท่องเที่ยวที่เขาค้อได้อะไรพื้นที่ท่องเที่ยวเนี่ย เราได้เสียเลือดเสียเนื้อสละชีวิตวิญญาณ ร่างกายรวมทั้งแขนขา ให้พวกน้องๆลูกๆหลานๆได้เป็นอยู่อยู่ดีมีสุขครับ
ครับขอบพระคุณมากนะครับเนี่ยนะครับ
ระลึกถึงบุญคุณ
ครับ
วีรบุรุษให้มากครับ
ครับเนี่ยครับเสียงนะครับผู้ที่เคยกอบกู้เอกราชนะครับแล้วก็เคยมาดำรงตำแหน่งเคยมาต่อสู้นะครับเคียงบ่าเคียงไหล่กับทหารทุกนายอยู่ที่นี่ที่ตรงนี้นะครับก็ยังมีอีกหลายชีวิตนะครับที่ล้มตาย พรากจากพวกเราไปนะครับแต่พวกเราที่ เยาวชนรุ่นหลังนะครับที่ได้มาถ่ายรูปนะครับแล้วก็มาอยู่ตรงนี้ได้ก็เพราะว่า แม่ทัพแล้วก็ทหารทุกคนที่ปฏิบัติหน้าที่แล้วก็ กอบกู้เอกราชของประเทศไทยเนี่ยให้คงอยู่ณถึงปัจจุบันนี้นะครับขอบพระคุณมากนะครับ
ครับผม
ครับครับ อ่านะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปชมด้านในนะครับ ตรงนี้ก็จะมีพี่ๆทหารนะครับให้บริการอยู่นะครับค่าบำรุงสถานที่นะครับก็คือเก็บเป็นค่าบำรุงสถานที่เนี่ยสิบบาทนะครับข้างในก็จะเป็นอ่าที่ป้ายนะครับจะบอกว่าเป็นฐานยิงสนับสนุนนะครับ อ่ะเดี๋ยว ตรงนี้ขออนุญาตถามนิดนึง อ่าย้อนมาหาพันเอกสมัยอีกครั้งนะครับ คำว่าฐานยิงสนับสนุน
เป็นฐานปืนใหญ่
ครับ
นะครับด้วยยิงสนับสนุนให้แก่กองร้อยปืนเล็ก หรือขั้นต่ำที่สุดก็หมวดปืนเล็ก
ครับ
ในเมื่อมีการร้องขอการยิง
ครับ
ระดมยิง หรือว่าจุดต่างๆนะครับที่ฝ่ายตรงข้ามเข้ามาก่อกวนหรือว่าเราเห็นที่หมายที่ว่ามันคุ้มค่ากับลูกกระสุนปืนใหญ่เราก็จะขอรับการยิงสนับสนุนจากส่วนหลังก็คือ
ครับ
ฐานยิงครับ
ครับกองปืนเล็กเนี่ยก็คือเป็นแนวหน้า
แนวหน้าครับ
แนวหน้าครับเมื่อปะทะกันอ่าพิจารณาแล้วนะครับข้างหน้าเนี่ยคือไม่ไหวแล้ว
ครับ อ่า ไม่ไหว
นะครับมีอ่ามีเครื่องจักรรถกลรถอะไรต่างๆนะครับ
มันเยอะอ่า ครับ
ก็เลยขอกำลังจากฐานทัพปืนใหญ่
อ่าขอยิงขอยิงสนับสนุนครับ
เพื่อยิงสนับสนุน นะครับโอเคนะครับเห็นได้ความรู้ด้วยนะครับเด็กๆครับ
ครับผม ครับ
นะครับ อ่าทำไมถึงชื่อฐานอิทธิมีคนถามมา
อ๋อ
ครับ
คือผบฐานครับ อันนี้ ท่านท่านอิทธินี่เป็นผบฐาน
<laughs> อ๋อท่านอิทธินี่ชื่อเป็นผบฐาน
เป็นผบฐาน
ครับก็เลยตั้งเป็นชื่อฐานอิทธินะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวพาไป ชมบรรยากาศด้านในนะครับ อันนี้เขาจ่ายตังค์โอเค อ่านะครับก็จะมีพี่ๆนะครับ มีห้องน้ำนะครับแบ่งเป็นห้องน้ำชายหญิงนะครับเป็นบริการฝั่งซ้ายมือผมที่เข้าผ่านประตูนะครับ นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นอ่า นะครับเครื่องยิงนะครับเป็นรถถังเป็นอ่าเฮลิคอปเตอร์นะครับแล้วก็ หลายอย่างเลยนะครับแต่ขออนุญาตเดินลัดสนามหญ้านิดนึงนะครับ นี่เป็นปืนกลนะครับ นะครับแล้วก็เป็น อ่านี่เป็นเศษนะครับเครื่องบินนะครับของ เฮลิคอปเตอร์นะครับเฮลิคอปเตอร์ใช้งานทั่ว นะครับทั่วไปแบบหนึ่งนะครับ นี่นะครับอาจจะตอนนั้นนะครับมี สงครามเกิดขึ้นนะครับ อ่านี่ครับก็จะมีวีรบุรุษของเราด้วยนะครับ ท่านนี้ก็เป็นนาวาอากาศตรีนะครับพงษ์ณรงค์นะครับเกษตรสุขนะครับ ได้เสียชีวิตนะครับหรือว่าตายในสนามรบนะครับเป็นเกียรติของทหารนะครับณ เมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยแปดสิบเก้า นะครับณค่ายทหาร สรรพสิทธิประสงค์นะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ นี่ครับวีรบุรุษของเราครับเด็กๆครับ นะครับใครมาเขาค้อนะครับเราก็ยังมี อีกหนึ่งที่นะครับที่ พ่อพ่อแม่แม่นะครับควรจะพา ลูกๆหลานๆเข้ามารับชมนะครับเข้ามาชมเข้ามาเที่ยวแล้วก็ให้เด็กๆนะครับได้รำลึกถึงนะครับ เจ้าหน้าที่ทหารทุกนายนะครับที่เคย รบแล้วก็กอบกู้แผ่นดินนะครับให้พวกเราจนถึงทุกวันนี้ นะครับเดี๋ยวชมบรรยากาศนะครับรอบๆนะครับ นะครับ นี่ฮะปืนใหญ่ที่ยิงสนับสนุนก็ นะครับมีลักษณะแบบนี้นะครับ เมื่อแนวหน้านะครับแนวหน้าก็คือ พลปืนเล็กนะครับได้ร้องขอนะครับมีให้มีการยิงสนับสนุน นะครับ ยิงสนับสนุนก็เราทางทหารนะครับทับหลัง แนวยิงสนับสนุนเนี่ยก็จะยิงนะครับไปตามที่แนวหน้าส่งพิกัดมานะครับว่าพิกัดที่เท่าไหร่เพื่อจะให้ยิงสนับสนุนนะครับหรือว่าปูพรมเข้าไปก่อนนะครับนี่คือปืนใหญ่นะครับนี่ลูกนะครับแต่ละขนาด นะครับไม่เท่ากันนะครับ นี่ครับ แล้วก็จะมีบังเกอร์นะครับ บังเกอร์นี่ก็คือเป็นที่หลบนะครับของทหารเมื่อมีการ ยิงนะครับตอบโต้มานะครับ เนี่ยทำปูนนะดูดูความหนานะครับ นี่ครับแล้วก็ข้างในก็จะเป็น ห้องนะครับห้อง หลบนะครับด้านนอกก็จะมีพวกกระสอบทรายนะครับ ล้อมบังเกอร์นะครับกระสอบทรายนี่ก็คือ กันวิถีอ่ากันวิถีของกระสุนนะครับเป็นบังเกอร์นะครับ เนี่ยลักษณะของปืนใหญ่ นะครับเดี๋ยวผมพาไปดู ที่ต่อไปนะครับ อันนี้คืออาจจะพูด ติดๆขัดๆบ้างนะฮะเพราะว่าไม่ได้ตัดต่อเลยครับเป็นคลิป เป็นคลิปที่ผมบันทึกเรียลไทม์เลยนะครับ นะครับนี่เป็นฮอนะครับหรือว่าเฮลิคอปเตอร์นะครับฮอทหนึ่ง นะครับ ใช้งานทั่วไปนะครับสิบสามที่นั่ง นะครับ ลำใหญ่นะครับสิบสามที่นั่งนี้นะครับ นะใช้สำหรับต่อสู้นะครับโรยตัวนะครับส่งกำลังพลนะครับแล้วก็เคลื่อนย้ายผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ ปืนใหญ่สนับสนุนนะครับมีหลายแบบนะครับ แบบเมื่อกี้กับแบบอ่า ที่ผมจะพาไปดูเนี่ยอีก อีกแบบหนึ่งนะครับอันนี้พระยาตานี นะครับแบบนี้ก็คือ อ่าลากได้นะครับมีล้อนะครับมีล้อ อ่าสามารถเคลื่อนที่ได้นะครับเป็นปืนใหญ่ขนาดกลางนะครับกระสุนวิถีโค้งนะครับศูนย์สามขนาด หนึ่งหนึ่งห้านะครับถือว่าเป็นขนาดใหญ่ นะครับ ยิงนะครับสูงสุดนะครับได้สี่นัดต่อหนึ่งนาทีนะครับหนึ่งนาทีเนี่ยก็คือยิงติดติดกันเลยนะครับพร้อมบรรจุกระสุนพร้อมแนวยิงพร้อมยิงนะครับได้สี่นัดนะครับปกนะครับ ถ้ายิงปกตินะครับนาทีละหนึ่งนัดนะครับ ยกมุมได้สูงสุดนะครับก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ห้าสิบหก มิลเลียมนะครับระยะยิงไกลสูงสุดนะครับก็ประมาณ อ่า หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย เมตรนะครับ หนึ่งพัน เมตรก็หนึ่งกิโลนะครับอันนี้ก็คือประมาณกิโลนิดๆนะครับ นะครับ อ่านะครับ ถัดไปนะครับ นะครับก็เป็นปืนใหญ่สนับสนุนนะครับขนาดเล็ก นะครับ นะครับขนาดเล็กเนี่ยเรามาดูว่ายิงได้ ไกลสุดเท่าไหร่นะฮะนี่ขนาดเล็ก ใช้เคลื่อนที่ได้นะครับลากได้นะครับ นี่นะครับ อ่า อันนี้ได้เขียนไว้หรือเปล่าผมก็ข้อมูลคร่าวๆไม่ทราบนะครับถ้า เพื่อนๆคนไหนนะครับทราบว่า ปืนใหญ่นะครับเบากระ กระสุนวิถีโค้งนะครับเก้าสิบสี่ขนาดเจ็ดสิบห้ามิลลิเมตรนะครับ ยิงไกลได้สูงสุดเท่าไหร่คอมเมนต์เข้ามาได้ใต้คลิปนะครับ นะครับ ครับ อีกท่านหนึ่งนะครับพลาดไปไม่ได้นะครับ อ่าเขาเรียกว่า อยู่ หน่วยรบนะครับทหารม้า นะครับคนนี้นะครับ อ่าเป็น ขับรถถัง
รถถัง
นะครับ
เอ็ม หนึ่งหนึ่งสาม
ครับอ่าตอนนั้นน่ะที่ดำรงตำแหน่งที่ไหนนะครับท่าน
อยู่หน่วยรบ ส่วน ที่ตั้งก็อยู่สระบุรี
ครับ
แต่ไม่บอกหน่วยนะครับขอขอ
ครับ
ขอเป็นความลับแล้วกัน
ตอนนั้นน่ะรถที่ขับรถถังยานเกราะเนี่ยฮะ
ครับ
รุ่นอะไรฮะที่ได้ได้ได้กับ
เอ็มหนึ่งหนึ่งสาม
เอ็ม หนึ่งหนึ่งสาม
แล้วก็มารถจีน
นะครับ อาวุธประจำกายของ เอ็ม หนึ่งหนึ่งสาม มีอะไรครับ
มี เอ่อปืนกลเก้าสาม
ปืนเก้าสาม
แล้วก็ปืนเอ่อ เอ็ม หกสิบ
องหกอ๋อ เอ็ม หกสิบ
ครับประจำรถ
เอ็ม หกสิบก็ไอที่อ่าติดติดเอ็ม
คนประจำรถก็สิบสิบสามนาย
สิบหกได้ไหม สิบสามนายครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งยานเกราะ
หนึ่งหมู่
หนึ่งหมู่
คันหนึ่งก็หนึ่งหมู่
คันหนึ่งก็สิบสามนายพร้อมกับพลขับ
ใช่
อืมครับนี่แหละครับ อีกหนึ่งท่านนะครับที่เคยอยู่ อ่ากองทัพม้านะครับแล้วก็เขาเรียกว่าไม่ใช่แนวหลังก็คือแนวกลางๆนะครับแนวหน้าปืนกลเล็กอ่าส่วนสนับสนุนนะครับหนักนะครับพลขับรถถังนะครับหรือว่ายานเกราะนะครับ
ส่วนสนับสนุน
อ่านะครับด้านในนี้นะครับก็ จะเป็นห้องแสดงนิทรรศการประวัติศาสตร์เขาค้อนะครับ วันนี้ก็ถ่ายให้ดูคร่าวๆนะครับเพราะว่า รองเท้า แอดมินนะฮะหรือผมนะผู้จัดการถอดยากมากต้องขออภัยด้วยนะครับก็จะเป็นภาพนะครับระลึกนะครับ เรื่องราวความเป็นมาต่างๆนะครับของบรรพบุรุษของเรานะครับที่เคยเสียสละเลือดเนื้อต่างๆกอบกู้แผ่นดินกอบกู้เอกราชของแผ่นดินไทยนะครับ ครับ ฝั่งนี้นะเป็นจุดชมวิวนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับเป็นเครื่องเครื่องบินเล็กเล็กนะครับเนี่ย นะครับเป็นจุด จุดชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าที่นี่นะฮะก็ มาดูพระอาทิตย์ขึ้นได้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูก่อน ว่า สวยงามขนาดไหนครับ เป็น จุดชมวิวมุมสูงนะครับ ด้านล่างก็จะเห็นเป็น ภูเขานะครับ มีเส้นทางนะครับ มีบ้านเรือนผู้คนนะครับ มากมายเลย นะครับ สวยงามมากครับ ครับเดี๋ยวจะซูมไปให้ดูนะครับ นะครับโอเคนะครับคลิปนี้ก็ สั้นๆนะครับฝาก กดถูกใจนะครับฝากกด ติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับช่วงหลังๆนะครับไม่ค่อย ทำคลิปสักเท่าไหร่นะครับแต่ถ้ามี เรื่องราวใหม่ๆนะครับไม่จำเจนะครับ และเป็นสิ่งที่ดีๆนะครับผมผู้จัดการหนึ่งนะครับก็จะพยายามนะครับนำมาถ่ายทอดผ่านช่องทางโซเชียลต่างๆนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ ตอนนี้ในช่องฟ้านะครับ ช่อง F นะครับก็จะชื่อว่าผู้จัดการหนึ่ง Marketing นะครับ แล้วก็จะมี ช่องนี้แหละครับเป็นช่อง YouTube ช่องหลักๆนะครับ ชมบรรยากาศรอบๆนะครับ ความสวยงามนะครับแล้วก็ เรื่องราวนะครับที่นี่มีเรื่องราวมากมายนะครับ ให้เด็กนะครับรุ่นใหม่ๆฝากถึงพ่อแม่ด้วยนะครับถ้าผ่านมาเที่ยวเพชรบูรณ์นะครับ ผ่านมาเที่ยวเขาค้อก็ พาเด็กๆนะครับมาชมที่นี่นะครับค่าชมสิบบาทเองครับถือว่าเป็นค่า ช่วยเหลือนะครับสถานที่ นะครับเป็นค่าทำความสะอาดห้องน้ำนะครับ ให้กับพี่ๆทหาร ค่าบำรุงสถานที่นะครับให้สวยงามอย่างนี้ตลอดไปนะครับ อ่ะวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับขอให้ผู้ติดตามทุกท่านจงมีแต่ความสุขนะครับ คิดหวังสิ่งใดนะครับสมปรารถนาสาธุสาธุนะครับ